กลางลานดินหน้าศาลเล็กๆที่ทำจากไม้แก่นข่อย มีเสาแกะสลักลวดลายเสือคำยืนตระหง่านอยู่คู่กันสองต้น กลิ่นควันธูปที่ยังอ้อยอิ่งอยู่ในอากาศ บอกให้รู้ว่า มีใครสักคนเพิ่งมากราบไหว้ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ที่ฐานศาลมีรูปปั้นเสือขนาดเท่าตัวจริง นั่งหมอบในท่าพร้อมกระโจน กล้ามแน่นดวงตาหล่อด้วยกระจกเงามองตอบกลับผู้ใดก็ตามที่จ้องมองมันนานเกินไป เสียงลมวูบหนึ่งพัดผ่านเศษใบไม้แห้ง ปลิวกระทบชายผ้าขาวม้าของชายชรา ในชุดพื้นเมืองผู้หนึ่ง ที่นั่งขัดสมาธิอยู่ใกล้โคนโพเก่า เขาเอ่ยเสียงแหบพร่าขณะหันไปหาหลานชายตัวน้อยที่กำลังจุดธูปขอพร ไอ้หนู เอ็งอย่าเพิ่งจุดธูปมั่วๆนะ ที่นี่ไม่ใช่ศาลขอเลข ศาลเจ้าพ่อเสือคำท่านอยู่เพื่อคุ้มครอง ไม่ใช่เพื่อผลาญบนคน เด็กชายหยุดมือกลางคัน หันกลับมามองด้วยสายตางุนงง แล้วทำไมถึงมีรูปเสือดุดุแบบนี้ล่ะตา ชายชราเงียบไปครู่ ก่อนจะก้มหน้าลงถอนหายใจยาว ถ้าเอ็งอยากรู้ ตาก็จะเล่าให้ฟัง แต่ต้องสัญญาว่าโตขึ้น แล้วจะไม่กลายเป็นคนพาลเข้าใจไหม เด็กชายพยักหน้าแรงๆชายชราเริ่มเล่า เมื่อราวห้าสิบปีก่อน แถวถิ่นนี้ยังเป็นป่าเกือบทั้งหมด เส้นทางที่ตัดผ่านใช้เพียงเดินเท้ากับเกวียน สัตว์ป่ามีอยู่ดาดดื่น ทั้งเสือ หมูป่า ช้างป่า แต่ที่หนักหนากว่าสัตว์ป่า คือพวกโจรป่า กลุ่มคนที่หลบหนี ก่อเหตุ ชิงทรัพย์ ฆ่าคนโดยไม่ละอาย ในช่วงหนึ่งของยุคมืดนี้ คนในพื้นที่เริ่มล้มตายมากขึ้น ลูกฉันเดินเข้าป่าไปไม่ถึงสองชั่วโมง เจอแต่เสื้อเปื้อนเลือดกับรองเท้าข้างเดียวกลับมา เมื่อคืนข้าได้ยินเสียงร้องผู้หญิงเหมือนโดนลากไป เสียงก็เงียบหายกลางป่า เสียงเหล่านี้ดังอยู่ตลอดในช่วงเวลานั้น ผู้เฒ่าผู้แก่รวมตัวกันหลายครั้ง ทุกคนเห็นพ้องกันว่า ต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อปกป้องลูกหลาน เพราะพวกเขาไม่มีอาวุธ ไม่มีทางสู้ วันหนึ่ง ครูบาอาจารย์สามรูป จากสายวิชามนต์ดำขาวได้รับนิมนต์มาอย่างเงียบๆ พิธีหนึ่งจึงเริ่มต้นขึ้นในคืนเดือนดับใต้ต้นโพกลางลานโล่ง ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า ท่านเหล่านั้นใช้อะไรบ้าง บ้างว่าผสมผงเถ้ากระดูก บ้างว่าใช้น้ำมันจากศพผีตายวันเสาร์เผาวันอังคาร บ้างว่าเอาผ้าขาวพันศพตากลมมาพันหุ่นให้หายใจได้ แต่ทุกคนเชื่ออย่างหนึ่งว่า หุ่นที่สร้างขึ้นณที่แห่งนี้ ไม่ได้เป็นแค่ไม้ มันมีจิต มีอาคม และมีคำสั่งว่า ต้องคุ้มครองลูกหลานที่อยู่ในรัศมีศาลนี้ ให้พ้นจากคนใจหยาบช้าทุกผู้ หลังสร้างหุ่นเสร็จ ผู้เฒ่าจึงลงความเห็นว่า จะตั้งศาลเจ้าพ่อเสือคำขึ้นสองแห่ง ที่ทางเข้าและทางท้ายหมู่บ้าน โดยแต่ละศาลจะมีรูปเสือหนึ่งตัวประจำอยู่ เสือที่หน้าศาลมีสายสิญจน์พันรอบคอ มีตะกรุดและเหล็กไหลฝังในอก มีผงว่านดองน้ำมันชโลมทุกคืนเดือนดับ ทุกครั้งที่มีคนผ่านหน้าศาลกลางดึก มักจะมีความรู้สึกเหมือนมีอะไรจ้องอยู่จากเงามืด บางคนเห็นเงาเสือเดินตัดหน้าทาง แต่เมื่อหันกลับไปอีกที ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ย่า คืนนี้ย่าฝันเห็นเสือมานั่งเฝ้าบ้านเรา มันไม่ขยับ มันแค่มอง เหมือนมันจะเตือนอะไรบางอย่าง ข้าเคยเจอเหมือนกัน อยู่กลางดึก มีเสียงเหมือนเล็บขูดดินรอบบ้าน แล้วเงามันก็เดินวน พอตื่นเช้ามาดู ไม่มีรอยอะไรเลย แต่ตรงหน้าบ้านมีเศษผ้าพันศพแห้งวางอยู่ เสียงเล่าลือเหล่านี้ยิ่งตอกย้ำถึงความลี้ลับของศาลเจ้าพ่อเสือคำ หลายปีผ่านไป ความสงบสุขกลับคืนมาบ้าง ผู้คนเริ่มกล้าค้าขาย ขยายพื้นที่ทำกิน คนจากนอกเริ่มเข้ามาแลกเปลี่ยนซื้อของกันมากขึ้น แต่ความเจริญก็พาเอาสายตาคนโลภมาเช่นกัน ข่าวของหมู่บ้านลึกลับ ไร้ชื่อที่ปลอดภัยจากโจร ลอยลมไปไกล จนเข้าไปถึงหูของตาอ่ำ หัวหน้าโจรผู้มีอาคมแข็งกล้า และเคยฆ่าคนโดยไม่กระพริบตานับไม่ถ้วน ไอ้เถิด เอ็งเคยได้ยินเรื่องศาลเสือคำไหม เสียงตาอ่ำแหบแห้งดังกลางกระท่อมไม้ไผ่ที่ตั้งอยู่ริมเขา เคยหัวหน้า มันลือกันว่า เสือมันฆ่าคนที่คิดร้าย ไอ้เถิดตอบพลางปัดควันยาเส้นออกจากหน้า ตาอ่ำหัวเราะในลำคอ กูเคยเห็นเสือจริงๆมานักต่อนัก มันก็แค่สัตว์ ของแบบนี้ถ้าแน่จริง กูจะลองของให้เห็น ไอ้เถิดยังคงเงียบ สีหน้าไม่กล้าค้าน แม้ในใจจะไม่สบายใจนัก เพราะเขาเองเคยฝันเห็นเสือดำดวงตาแดงจ้องตนอยู่ในความมืดหลายคืนติดต่อกัน คืนหนึ่งก่อนวันโจมตี ตาอ่ำสั่งให้ไอ้เถิดแอบเข้าไปในพื้นที่เพื่อวางแผนเส้นทาง ไอ้เถิดแทรกตัวผ่านพงหญ้า เดินตามแนวป่ามืดเงียบ ไฟฉายในมือเขาส่องไปเห็นศาลไม้ตรงท้ายทาง ที่ซึ่งเสือคำประจำอยู่ เขาหยุดเดินทันที เพราะเงาร่างคล้ายมนุษย์ขนาดใหญ่ ยืนเงียบเงียบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เขาสะกดหายใจ ลองส่องไฟฉายเข้าไปใกล้ ร่างนั้นไม่ขยับ ไม่หนี ไม่พูด แต่ดวงตามันสะท้อนกลับมาด้วยแสงแดงฉาน ไอ้เถิดรีบถอยหลังช้าๆ แล้ววิ่งไม่คิดชีวิตจนล้มลุกคลุกคลานกลับออกมา หัวหน้า ผมว่าอย่าเลย ผมเจอของจริงแล้ว มัน มันไม่ใช่คน ตาอ่ำหัวเราะเยาะ มึงนี่ขวัญอ่อนจริง เถิด ของที่กูพกไว้ทั้งคอทั้งเอว ยังไม่เคยมีอะไรสู้กูได้ กูจะเชือดไอ้เสือคำให้ได้ เสียงหายใจของตาอ่ำเริ่มสั่น แม้เขาจะผ่านศึกมาไม่น้อย แต่ครั้งนี้มันต่างออกไป เขากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เสือคำพุ่งตามไอ้เถิดหายลับเข้าไปในความมืด พร้อมเสียงคำรามที่ก้องสะท้อนรอบผืนป่า ตาอ่ำฉวยโอกาสลุกขึ้น ลากขาเปื้อนโคลนกลับไปยังศาล พนมมือแนบอก สายตาแข็งกร้าวแต่ดวงตากลับแฝงไปด้วยความหวาดหวั่น ข้า ข้ามาขอขมา เจ้าพ่อเสือคำ ถ้าทำอะไรล่วงเกิน ข้าไม่ตั้งใจ ลมหอบใหญ่พัดบูบ เสียงคำรามหายไป เหลือเพียงเสียงฝนตกเบาๆ กับเงาใหญ่ที่ค่อยๆโผล่ออกมาจากข้างศาล เสือคำกลับมายืนจ้องเขม็ง ใบหน้าเปรอะเลือด กล้ามเนื้อกระตุกทุกจังหวะของลมหายใจ ดวงตาสีเลือดจ้องตาอ่ำไม่วางตา ข้าสมควรตายหรือไม่ ตาอ่ำถามเสียงแหบ เสือคำไม่ตอบ แต่เดินวนรอบตัวตาอ่ำช้าๆ กลิ่นคาวเลือดยังคงอบอวนไม่จางหาย ตาอ่ำหยิบของในย่ามออกมาช้าๆ เข็มหมุดม้าแกะสลักอาคม ขวดน้ำมันไหว้ครู ยันครูโบราณแผ่นสุดท้ายที่เขาเก็บไว้เผื่อใช้ยามคับขัน ถ้าจะเอาชีวิตข้า เอาไปเลย แต่ให้มันจบที่ข้า เสียงคำรามต่ำดังขึ้น เสือคำเงื้องกรงเล็บขึ้นสูงแล้ว เงียบ กรงเล็บค้างอยู่ตรงหน้า ไม่ลงมาฟาด ดวงตาเสือคำเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มเหมือนมนุษย์ หยดน้ำไหลออกจากหางตาอย่างช้าๆ เสียงลมหายใจสุดท้าย หลุดออกจากปาก ก่อนที่ร่างใหญ่ของเสือคำจะทรุดลงต่อหน้าศาลเจ้าพ่อ แปรเปลี่ยนกลับเป็นร่างชายวัยกลางคน สวมผ้าขาวม้าพันเอว มือกำพระเครื่องแน่นในอุ้งมือ ตาอ่ำอึ้ง ไม่กล้าขยับ เขาเห็นชัดว่า นี่คือคน คนที่รับกรรมแทนเสือสมิงโบราณ คนที่แบกร่างสัตว์ร้ายเพื่อปกป้องดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เช้ารุ่งขึ้น ฝนหยุดตก กลุ่มชาวบ้านที่ออกตามหาคนหาย เริ่มทยอยเข้าใกล้ศาล สิ่งที่พวกเขาเห็นมีเพียงร่างไร้ลมหายใจของตาอ่ำ ร่างของชายแก่เปลือยอก คว่ำหน้าในโคลน ข้างๆมีรอยตีนเสือเป็นวงล้อม ไม่มีไอ้เถิด ไม่มีเสียงเล่าใดจากปากใคร มีเพียงความเงียบและสายลมเย็นๆ ที่พัดผ่านต้นไม้รอบศาล
หนึ่งในชาวบ้านสังเกตเห็นบางอย่างบนแผ่นไม้หน้าศาล มีรอยเล็บเสือขูดเป็นลายสามเส้น ลึกจนแทบทะลุไม้ ไม่มีใครรู้ว่า คืนก่อนเกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครรู้ว่า ร่างเสือคำกลายไปไหน ไม่มีใครกล้ารื้อศาลเจ้าพ่อเสือคำอีก มีเพียงเสียงเตือนลอยมาในทุกสายฝนว่า ถ้ายังคิดลบหลู่อย่าแหยมกับเจ้าพ่อเสือคำ สามวันถัดมา ร่างของไอเทิดถูกพบในร่องน้ำหลังป่า ร่างบวมฉุน ใบหน้าเหมือนถูกตบด้วยอุ้งมือมหาศาล จมูกเบี้ยว เบ้าตาหาย บนหน้าผากมีรอยข่วนเหมือนกรงเล็บเสือ ฝังลึกลงไปถึงกระดูก ชาวบ้านไม่มีใครกล้าแตะ สุดท้ายต้องเชิญพระมาทำพิธีจากระยะไกล นับจากนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ศาลเจ้าพ่อเสือคำยามค่ำคืนอีกเลย แม้แต่เสียงนกกลางคืนก็ยังเงียบกริบ หนึ่งปีผ่านไป ต้นไม้รอบศาลสูงใหญ่ขึ้นอย่างผิดธรรมชาติ มีคนเห็นแสงไฟสีอมส้มสว่างวาบในบางคืน คล้ายเปลวไฟวิญญาณ และบางคนยืนยันว่า เคยเห็นเสือใหญ่ยืนสองขา เดินตรวจตรารอบศาล เสียงเล่าขานยังไม่จบ เรื่องของตาอ่ำ ไอ้เทิด เสือคำ และวิญญาณเจ้าพ่อเสือ ยังคงฝังแน่นอยู่ในความทรงจำของผู้คนที่ผ่านแถวนั้น